ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มโรงเรียนพนัสนิคม สอง กลุ่มโรงเรียนพนัสนิคม สอง ประกอบด้วย สิบสาม โรงเรียน ดังต่อไปนี้
โรงเรียนบ้านแปลงกระถิน บริหารงานโดย นายกรกิจ เจริญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแปลงกระถิน ประธานกลุ่มโรงเรียนพนัสนิคม สอง โรงเรียนบ้านแปลงกระถิน ตั้งอยู่ สามร้อยสี่สิบห้า หมู่ เก้า ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด สิบ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบสอง คน
โรงเรียนวัดแก้วศิลาราม บริหารงานโดย นายเกรียงศักดิ์ ยางเอน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแก้วศิลาราม โรงเรียนวัดแก้วศิลาราม ตั้งอยู่หมู่ สี่ ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด ยี่สิบสาม คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้า คน โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย บริหารงานโดย ดอกเตอร์สำอางสุดสะอาด ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสองทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลกุดงง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด คน โรงเรียนบ้านสระสี่เหลี่ยม บริหารงานโดย นายปิยกิจชัยมิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสระสี่เหลี่ยม โรงเรียนบ้านสระสี่เหลี่ยม ตั้งอยู่หมู่ เก้า ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด ยี่สิบ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก คน โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี บริหารงานโดย นางสาวกฤษดา กฤษสุวรรณวุฒิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ตั้งอยู่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด สิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน โรงเรียนวัดหัวถนน สภาจังหวัด สองพันห้าร้อยสอง บริหารงานโดย คุณครูมารินทร์สุขสำราญ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวถนน สภาจังหวัด สองพันห้าร้อยสอง โรงเรียนวัดหัวถนน สภาจังหวัด สองพันห้าร้อยสอง ตั้งอยู่หมู่ สี่ ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด สิบเอ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน โรงเรียนวัดกลางคลองหลวง บริหารงานโดย นายสมคิดบุตรสนม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกลางคลองหลวง โรงเรียนวัดกลางคลองหลวง ตั้งอยู่ เจ็ดสิบสาม หมู่ เก้า ตำบลไร่หลักทอง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เก้า คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน โรงเรียนชุมชนวัดโบสถ์ บริหารงานโดย นายชัยพจน์ผสมทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดโบสถ์ โรงเรียนชุมชนวัดโบสถ์ ตั้งอยู่หมู่ หก ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน โรงเรียนวัดเขาคีรีรมย์ ฤทธิพันนราชอุปถัมภ์ บริหารงานโดย นางสาวพัชรีพรเที่ยงสมบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาคีรีรมย์ ฤทธิพันนราชอุปถัมภ์ โรงเรียนวัดเขาคีรีรมย์ ฤทธิพันนราชอุปถัมภ์ ตั้งอยู่หมู่ สาม ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด แปด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบห้า คน โรงเรียนวัดป่าแก้ว บริหารงานโดย นางสาวนภาทองประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าแก้ว โรงเรียนวัดป่าแก้ว ตั้งอยู่หมู่ แปด ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบหก คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน โรงเรียนวัดโคกเพลาะ บริหารงานโดย นางสาวประคองศิลป์งามสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกเพลาะ โรงเรียนวัดโคกเพลาะ ตั้งอยู่ หกสิบสาม หมู่ สอง ตำบลโคกเพลาะ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด เก้า คน เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบสาม คน โรงเรียนวัดหลวงพรหมวาท พหลราชอุทิศ บริหารงานโดย นายอามรมุตวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหลวงพรหมวาท พหลราชอุทิศ โรงเรียนวัดหลวงพรหมวาท พหลราชอุทิศ ตั้งอยู่หมู่ เจ็ด ตำบลวัดหลวง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด สิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน โรงเรียนวัดเนินตามาก บริหารงานโดย นางนวลชวีคันสูงเนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเนินตามาก โรงเรียนวัดเนินตามาก ตั้งอยู่หมู่ เจ็ด ตำบลโคกเพลาะ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด เก้า คน เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบหก คน